สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารที่จะอัปเดตให้ท่านทุกวันเลยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ทนายอุทัยพาไปดูได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้เรามากล่าวถึงคนที่หลงตัวเอง พยายามเปรียบเทียบกับคนบางคน พยายามใส่ร้ายในบางคำ ซึ่งความจริงแล้วไม่ใช่เรื่องใหญ่ คืออยากเป็นคนสำคัญของ FC ส่วนจะลาก FC ชัยพลไปด้วยนี่ คือฝันกลางวันไปนะ ใครจะไปฟัง ขนาดฟังน่ะยังไม่ฟังเลย ใครน่ะเจอก็ซวย คนนี้คือมาหน้าขาว มาฟังเรื่องสำคัญ เขาบอกว่าจบสูงมาหน้าขาวนี่แหละ กลุ่มลูกครูจบมากกว่าลูกผู้ใหญ่บ้านอยู่มั้ง ต่อมาคืออะไร ไม่อยากได้เงิน YouTube หรอก ที่ทำทุกวันนี้ แหกขี้ตามาทำ ไม่อยากได้เงิน YouTube บ้าเหรอ เดี๋ยวนี้น่ะได้น้อยนะ ได้น้อยไม่พอใช้มากกว่า คลิปติดเหลือง คลิปเขามาดูแล้วไม่มีโฆษณาเยอะ ดิ้นรนมาใส่เบ็ดทำคอนเทนต์คือหมายความว่าอยากได้เงิน ไปโกหกใครก็ได้แต่โกหกคนใน YouTube น่ะไม่ได้หรอก ทีนี้น่ะบอกว่าอยากได้เงิน ใช่ไหม แต่การกระทำก็คือพยายามด่าคนอื่นให้มีคอนเทนต์ คนที่ไปดูฝั่งนั้นน่ะมีไม่เยอะหรอก แต่ฝั่งเราที่ไปดูน่ะไม่มีใครอยากให้ด่าฝ่ายเดียว อย่ามาปากแข็งไม่อยากได้เงินไอ้นี่น่ะเขาเรียกว่าโยนระเบิดไว้ เขาบอกว่าเขารู้ความลับของลุงป้ามากมายเลย ที่ลุงป้าพยายามจะเอาคนไปทำร้าย ขู่ฆ่าทุกวัน เพ้อเจ้อไปเรื่อย พยายามพูดคำว่ารู้ความลับของลุงป้ามากมาย อย่ามาโกหก ถ้าเองรู้ความลับ เขาแม้แต่นิดเดียวน่ะ เองยังมาใส่ร้ายเขาตลอด ตลกนะ อย่าเข้าไปฟังเลย ฟังที่เขาพูดน่ะ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับ งานมาแป้งในคดีนี้ ถ้าศาลชั้นต้นยกฟ้อง ต้องมีการรื้อคดีแน่นอน ในการรื้อคดีครั้งนี้ ผมเชื่อเลยว่าแป้งจะต้องถูกไล่ไทม์ไลน์ใหม่ เชื่อเลยว่าแป้งเดือดร้อนแน่ แป้งดาวอังคาร เมื่อคืนแป้งก็ไม่ขึ้นไลฟ์สด สิ่งที่ผมเคยพูดมาตลอดที่อยู่กับลุง ฉะแป้งดาวอังคาร น้องทัพพีคนนี้ว่ามันคือผู้ต้องสงสัยที่สุด มีหลายๆช่องขยี้ในเรื่องนี้ เมื่อคืนลุงก็ออกมาพูดในประเด็นนี้ กรรมมันกำลังจะตามทัน แป้งดาวอังคารในอีกไม่ช้า FC เชื่อได้เลยว่า ในสิ่งที่แป้งมันทำที่พยายามใส่ร้ายลุง ใส่ร้ายป้า บูลลี่เด็ก มันได้รับแรงกดดันมาจากอะไรหลายๆอย่าง ที่มันเจออยู่ตอนนี้ ถ้าคดีนี้ศาลชั้นต้นยกฟ้อง ผมเชื่อเลยว่ามีรื้อแน่นอน สิ่งที่แป้งออกมาพูดใส่ร้ายลุงกับป้า มันทำให้เราเห็นพฤติกรรมของชายคนนี้มากมาย มันยิ่งหลุดทุกวันมันพยายามหลุดออกมาทีละนิด มันทำให้สังคมได้เห็นอะไรชัดขึ้น สิ่งที่ผมคิดและวิเคราะห์ ทำไมตากับยายดาวอังคาร รักลูกเทวดาคนนี้มาก แล้วที่ตาดาวอังคารเข้ามาเพื่อที่จะมาสืบว่า เขาน่ะสงสัยลูกฉันไหม ทีมงานทนายสงสัยลูกฉันไหม เหมือนแกเข้ามาสืบแกรู้ว่าลุงกับป้าไม่ทำ แกพูดอยู่เป็นประจำว่าไม่ใช่ลุงไม่ใช่ป้าสิ่งที่ตาเข้ามาอยู่กับลุงกับป้ามันเป็นแผนเพื่อส่งข้อมูลให้กับลูกเทวดาสังเกตไหมว่า แป้งสบายใจมากในช่วงนี้ลึกๆแล้วผมเชื่อว่าตาดาวอังคาร มาสืบข้อมูลให้แป้งจับพิรุธหลายอย่างช่วงที่ตาอยู่ตรงนี้ คุยโทรศัพท์ไม่วางสายสิ่งที่ได้ยินกับยายดาวอังคารเชื่อว่าผู้ต้องสงสัยในคดีนี้เป็นแป้งดาวอังคารความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube เจ้าปู่ Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับ เรื่องตาคนนั้นที่หายไปบนเขาเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าสร้างสถานการณ์เพื่อที่จะขนของล็อตใหญ่ออกจากพื้นที่เจ้าหน้าที่ในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับท่อน้ำเลี้ยงมีของล็อตใหญ่ที่ย้ายจากโกดังแยกเขาวงเข้ามาเก็บไว้ในพื้นที่บ้านสี่กอ เขาเลยสร้างสถานการณ์เพื่อขนย้ายล็อตใหญ่สางเน่าที่บอกว่าเจ้าหน้าที่ให้สงสัยพ่อพระเอกเพราะอะไร เพราะเขาน่ะรู้แล้วไงว่าคนที่ก่อเหตุเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาผู้ก่อเหตุเกี่ยวข้องกับเรื่องของยามันก็ต้องโดนขุดต่อ มันก็จะไปกระทบถึงท่อน้ำเลี้ยงดังนั้นเนี่ยชีวิตเด็กน้อยคนหนึ่งมันได้มีมูลค่ามากมายสำหรับพวกนี้ชีวิตบักแป้ง มันไม่มีค่าอะไรมากมายแต่ท่อน้ำเลี้ยงมันมีเงินหมุนเวียนหลายร้อยล้านบาท ได้รับจากส่วยเป็นหลักพันล้านเพราะฉะนั้นน่ะเขาจะให้มีผลกระทบต่อท่อน้ำเลี้ยงมันเป็นไปไม่ได้ดังนั้น ผู้ก่อเหตุน่ะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของหนี้สินนอกระบบเรื่องของยากระบวนการกองทัพมด กองทัพขนแจกจ่ายที่เป็นคนร้ายมันก็ต้องมีการตั้งข้อหาเพิ่มเติมเป็นข้อหาเกี่ยวกับยาสิ่งเสพติดผิดกฎหมาย มันต้องมีการขุดต่อถ้าหากเอาแพะที่ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับยาเลยทุกสิ่งทุกอย่างก็จบ ไม่มีผลกระทบต่อท่อน้ำเลี้ยงตอนแรกเขาไม่ได้คิดว่า จะยุ่งขนาดนี้ แค่หาแพะ จนๆคนหนึ่งน่ะ ความรู้จบแค่ป.6 คงไม่มีเงินคงไม่มีเส้นสายจะสู้คดีโต้แย้งอะไรได้คิดว่าง่ายๆปิดคดีได้แต่มันดันพลิกล็อกฐาน FC เยอะข่าวดังเลยยืดเยื้อ สายที่โทรเข้ามาอาจจะเป็นแป้งหรือคนในครอบครัวหรือสอเสือ สางเน่าจึงไม่กล้าเปิดเผยเพราะมันเป็นคนในครอบครัวไง ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับ ประเด็นที่จะคุยคือที่ตาคุยกับ FC ของแก ติดมือถือแต่งหล่อทุกวันข้าต้องหล่อกว่าลูกเขย ต้องเท่กว่าลูกเขย แกก็คุยมือถือกับ FC คนหนึ่ง FC คนนี้น่ะรู้สึกว่าจะคุยประจำเหมือนจะเป็น FC ของแป้งที่จับใจความฟังดู หลอกล่อคุณตาด้วยเสื้อ ขนม เข็มขัด เสื้อกันหนาว FC ที่คุยประจำกับแกทุกวันทุกคืน ถามสารทุกข์สุขดิบกันทุกวัน แต่เวลาผมอยู่น่ะเดินเข้าไปสังเกตได้เลยว่าตาดาวอังคารแกจะวางสาย การที่แกวางสายมันก็ทำให้เรารู้ว่าตาคนนี้เหมือนปิดบังอะไรเราอยู่ เวลาผมเข้ามาน่ะ แกก็จะชอบเดินหนีบ้าง วางสายกระทันหันบ้าง เป็นแบบนี้อยู่ร่ำไป แกค่อนข้างจะติด FC หลงคารม FC ที่เป็น ของแป้งดาวอังคาร แกน่ะคุยอยู่ประจำเลย คุยเยอะเลย ผมน่ะชักเริ่มสงสัยว่าตาน่ะส่งข้อมูลอะไรให้ใครหรือเปล่า ช่วงนั้นไม่ได้คิดอะไรหรอก แต่ตาไม่เคยรู้เลยว่าเขาน่ะแอบบันทึกเสียงตา เอาไปห้อยเอาไปแขวน มีช่วงหนึ่งหลายๆคนคงเข้าใจ ด้วยความที่ป้าหวังดี ไม่อยากให้ตาคุย เพราะกลัวถูกบันทึกเสียง ด้วยความที่เขาส่งของมาให้ ตาก็ต้องคุยขอบคุณ แต่การที่คุยกับผู้หญิงที่เขาส่งของมาให้ คุยในลักษณะแบบถามตอบ เหมือนเก็บข้อมูล โดยที่ตาไม่รู้เลยว่า ผู้หญิงคนนี้เป็น FC ของแป้งที่กำลังเก็บข้อมูลอยู่ บอกข้อมูลว่าทำอะไรอยู่ ว่าลุงอยู่ไหน ลุงจะไปไหนบ้าง ไม่ได้เป็นผลดีกับลุงนะ เราน่ะต้องเซฟลุง แต่ตาดาวอังคารคนนี้น่ะก็รายงานให้ FC คนนี้ประจำ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ทนายอุทัยพาไปดูได้พูดไว้ดังนี้ครับ ดูแล้วเดี๋ยวนี้น่ะมันเหมือนจะพยายามทุ่มที่จะทำร้ายเด็กคนหนึ่งก็คือน้องโอม ถึงกับบอกเลยว่าเป็นลูกชู้ อย่างนี้น่ะอยู่ใกล้ๆ จะโดนกำปั้นอัดจริงๆนะ มันคิดแต่จะทำร้ายอย่างเด่นชัด ให้หลานไปถามพ่อแม่ดูว่าทำไมเขาทำกับชมพู่แบบนั้น คำพูดแบบนี้น่ะมันน่าพูดไหม เราน่ะวิเคราะห์คดีไม่มีใครรู้หรอก บางวันตัวมันน่ะ มาบอกว่าตัวเองไม่รู้เรื่อง มันรู้หรอว่าเขาทำ ถ้าไม่รู้ก็คือรอศาลตัดสินก่อน ไม่ใช่ว่าไม่รู้ก็ไปพูดว่า ให้หลานของตัวเอง พยายามไปทำให้จิตใจของหลานแหลกเหลว 2 เคสวันนี้หนักนะ ตั้งใจจะทำลายครอบครัวนี้ ยัดข้อหาให้ ดูแล้วน่ะเดี๋ยวนี้จ้องจะทำลายครอบครัวนี้ให้ย่อยยับไปเลย เหมือนกับครอบครัวนี้ไม่ใช่พี่น้องกัน เรื่องคดีน่ะก็เป็นเรื่องคดี ถ้าเขาโดนคดีน่ะก็เป็นเรื่องที่เขาทำผิด แต่เนี่ยเขาไม่ได้ทำเรื่องบางอย่าง เพียงแต่เป็นความเชื่อผม เรื่องบางอย่างน่ะไม่เกี่ยวกับการทำผิด เช่น เป็นลูกใครไม่เป็นลูกใคร ทำไมไปใช้ภาษาสื่อสารออกมาอย่างนั้น ให้ไปกระทบจิตใจเด็ก เด็กจะอยู่ไปอีกนาน เขาก็ไม่สนใจเหมือนกันนั่นแหละ ป้าแตนถึงบอกว่าให้แอดมินอัดคลิปเลย เป็นการหมิ่นประมาทร้ายแรง จบคดีแล้วว่ากันอีกที หรือไม่ก็ไม่จบคดีก็ฟาดได้นะ ดูแล้วน่ะ มันน่าเกลียดไปเรื่อยนะ บอกว่าตัวเองน่ะทำไมพี่สาวพี่เขยไม่ชอบตัวเอง ถ้าดูนี่น่ะ ไม่รู้ใครไม่ชอบใครนะ พี่สาวใจเย็นมากนะ เขาบอกว่ามีความลับมากมายที่มันน่ะ ที่เขาไม่ชอบมัน ความจริงถ้าเรามีความลับ เราน่ะยิ่งต้องเอาใจเขา ที่เขาไม่เห็นหัวมันน่ะ อันนั้นพูดนินทาเขาเอง